นะ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวด์ ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้พา เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มาดูการทำถนนครับ วันนี้ได้ดินแดงครับ มาลาดถนน อยู่กับ M7040 ครับ นี่ ดันดินทำถนนครับ ล้มดินรถ10 ล้อครับ วันนี้งานฝีมือครับวันนี้เพราะว่า มันเป็น ดินที่ ไว้ปูข้างหน้าครับ ดินแบบนี้นี่ ผมว่าดีกว่าดินลูกรังเลยนี่ มันเป็น ดินแดงๆครับดินดาน ไม่รู้นะผมว่ามันน่าจะ ไม่อมน้ำ เวลาที่ฝนตกรถ ก็จะไม่หล่มนะผมว่าไม่น่าติดนะ เป็นแต่แข็งดีครับ เอ้า พ่อหายไปไหนเนี่ย <laughs> พ่อไปซะแล้วครับ แสบตาทีเดียวเลยครับเนี่ย พ่อหายครับพ่อหาย ลั่นเลยครับทีนี้ เสียงลั่นเลยครับพ่อไม่มีครับ ว่าอยู่คือโหดแท้เสียง ที่แท้ท่อหายครับ ไม่ ฝีมือครับ ไม่ธรรมดา เพราะว่างานทำถนนนี่ต้องใช้ฝีมือในการ ปรับพื้นที่ครับ ปรับหน้าให้เรียบครับ ถ้าไม่เรียบไม่ได้ครับ เดี๋ยวงานไม่ผ่านครับ โอ้ยมันคือเกียดแล้วไว้แต่ว่า <laughs> เคลียร์พื้นที่ให้รถ10 ล้อมาเทดินด้วย นี่ต้องปรับ ก้อนหินในที่ใหญ่ๆก็ต้องเคลียร์ออกครับ เดี๋ยว10 ล้อขึ้นไม่ได้ วิ่งมาไม่ได้ครับติดก้อนหินครับ จบข่าวครับ10 ล้อ ล้มดินลง ล้มดิน10 ล้อแป๊บเดียวครับเลี้ยวแล้ว เลี้ยวไว้ครับ ไปแล้วครับจอดท่าแล้ว น่าจะเกรดให้มันเรียบนะเดี๋ยวนี้ แต่ก็จะไล่ระดับมาครับนะ แต่งขอบนิดนึงครับ โอ้เล่นท่ายากอีกแล้ว เล่นท่ายากโอ้ไม่เป็นไรครับ นี่เล่นท่ายาก <laughs> ผู้ใหญ่บ้านขับรถผ่าน ผู้ใหญ่บ้านก็มาตรวจงานด้วยเนี่ย มาแล้วครับเจ้าฟูโซ มิโนฟู มิตซูฟูโซโอ้ยบอกผิด อย่าตำมอไซค์ผมนะ หลบนิดนึงหลบนิดนึงลูกพี่ โอ้ยของเขาเนาะเฮ้ยเสียว โอ้เขาห่มไม่เข้ากัน มาแล้วครับหน้าที่รถไถ ล้มกองดินนะครับทีนี้ ขยายถนนนี่ก็ดีนะครับ แต่ก่อนนี่ มันแคบ ทำแล้วก็ รถสัญจรกันได้สะดวกขึ้น ขับผ่านนี่หลบกันได้ครับทีนี้แต่ก่อนนี่ต้องหาช่องครับคันหนึ่งมาต้องหาช่องที่ ว่างพอจะได้ชิดข้างทางครับ มาแล้วครับหน้าที่รถดันครับสายดัน ทางนี้พอเห็นว่ะ สายดันว่าไงจัดไปวัยรุ่นนี่ ใจมันรักครับ นี่ดันโยกโยกหน่อย แบบนี้ไม่มีท่อพักเลยใช่ไหมเนี่ย ขนาดไม่มีท่อพักทำไมมันดัง เบาจังเลย มันไม่มีท่อพักนะครับ ไม่มีท่อพักก็ ผมว่าเสียงนี้โอเคเลยนะ ถือว่าดัง ใช้ได้เลยเสียงนี่ เสียงมวลครับดังมวล ถ้าเป็นเสียงแบบเบาๆนุ่มๆอย่างเงี้ย โอเคเลยครับชอบเลย โอ้ โอ้ว่าไงครับโอ้ ไปไปไปโชคดีครับเดินทางปลอดภัย <laughs> เอ้ตัวแรงมาแล้วครับ สามชาหน่อยสามชาหน่อย เป๊ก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  โอ้ เหยียบแท้แท้ โอ้ นี่ เสียงโบไหม ขึ้นเลย <laughs> โอ้โหดวะ ยังโหดแท้ ปิ้วปิ้วสามชาสามชา สามชาสามชา สามชาสามชา
แกมันท่องกี่ห้างเลย
เย้
แม่มันบีบว่าไป
เออ
สอบไม่กันไปเลย
โอเคโอเค โอ้ สายจวดครับสายจวด ขอสามชาไม่ได้ฟังเลยครับ โอ้ตาชอครับตาชออะไร โอเคโอเคครับผม <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บครับรอแป๊บ สายดันกำลังทำงานครับ ขออภัยในความไม่สะดวกครับ โอ้ คือดันโหดแท้ลูกพี่ โอ้กะว่าจะตัดครั้งเดียวเลยไหมเนี่ยแหม เล่นค่ายากเว้ย ว่านายชิปล้อก็เฮ็ดโหดเล่าโพด ว่าเท่ยายเลยเอากองเดียวเลยว่ะ เออ สายดันทำงานหนักครับ นี่ อ่ะ อ่ะ อัดไป <laughs> อ่ะ มันต้องแรงครับไม่แรงไม่ได้กองดินใหญ่ครับ นี่นี่นี่ มันมักย่องเฮ็ดด้วยครับเนี่ย มันอยู่ออกไปครับนี่ อัดเข้าไป จวดจริงๆเลย ครับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยก็ยิ่งดีครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้ว ท่านที่กดให้แล้วก็ขอบพระคุณนะครับทุกๆท่าน ที่กดติดตามให้ผมนะครับ สุดท้ายครับนี่ก็ ลากันไปด้วย M7040 ครับดันดินครับแบบ แรงๆครับ ล้มดินรถดำครับรถสิบล้อครับ กองบักเอฟเลยครับ ลากันไปครับทุกๆท่านชาว YouTube ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับ รถติดมากแล้วสวัสดีครับ